ครั้งแรกในโลกกับยนตรกรรมและขุมพลังที่จะปฏิวัติทุกความเชื่อ ใหม่ HIlux Revo ด้วยที่สุดเทคโนโลยีและประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่เคยมีมาก่อน HIlux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต พิสูจน์ก่อนใครวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
Hilux ยานยนต์กระบะที่โลกเชื่อมั่นมากว่าครึ่งศตวรรษ ด้วยคุณภาพอันยอดเยี่ยม การันตีด้วยยอดขายสะสมรวมทั่วโลกกว่า 5 ล้านคัน และครองแชมป์ยอดขายในเมืองไทย 9 ปีซ้อน ล่าสุดกับปรากฏการณ์พลิกโลกรถกระบะที่ปฏิวัติทุกมิติสู่มาตรฐานใหม่แห่งกระบะอนาคตอย่างแท้จริง พบกับ Hilux Generation ที่ 8 HIlux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต ปฏิวัติดีไซน์ใหม่ เร้าใจทุกมุมมอง โดดเด่นทุกองศา หน้าจรดท้ายถ่ายทอดความแข็งแกร่งดุดัน ผสานด้วยเส้นสายที่พลิ้วไหวได้อย่างลงตัว ทุกตารางนิ้วสะท้อนความพิถีพิถัน ห้องโดยสารที่กว้างขวาง OR สัมผัสใหม่ของความหรูหราและสะดวกสบายอย่างที่สุดเพื่อความเหนือระดับในทุกการขับเคลื่อน ปฏิวัติความแรงกว่าที่เคยแรง จากผู้นำเครื่องยนต์ดีเซลระบบ Common Rail ก้าวล้ำหน้าไปอีกขั้นกับเครื่องยนต์ GD Efficient Boost ขีดสุดเทคโนโลยีแห่งอนาคตภายใต้แนวคิด Efficient Boost เพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ ลดการสูญเสียความร้อนและแรงเสียดทาน ให้กำลังและแรงบิดสูง สู่สมรรถนะที่เหนือชั้น ด้วยระบบ Common Rail Generation ใหม่ล่าสุดจาก Toyota พัฒนาระบบป้อน ID ด้วยระบบเทอร์โบแปรผันใหม่ควบคุมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สั่งการด้วย ECU ช่วยให้การป้อน ID เข้าห้องเผาไหม้ได้เหมาะสมขึ้น ระบบอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ ช่วยเพิ่มปริมาณ ID เข้าห้องเผาไหม้ได้มากขึ้นทำให้ได้กำลังที่สูงขึ้น แรงบิดสูงสุด และอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม ออกแบบระบบวาล์วใหม่แบบ Roller Rocker Arm ช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างลูกเบี้ยวและกระเดื่องวาล์วพร้อมระบบปรับตั้งวาล์วอัตโนมัติทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบ เงียบ ประหยัดน้ำมัน และไม่ต้องปรับตั้งวาล์วตลอดอายุการใช้งาน พัฒนาระบบป้อนเชื้อเพลิงใหม่ เพื่อให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้วยปั๊มแรงดันสูงสุด 220 เมกะพาสคาล พร้อมพัฒนาหัวฉีดใหม่แบบ 9 รู ช่วยให้กระจายน้ำมันได้ดีกว่า และเป็นละอองฝอยทำให้การเผาไหม้หมดจด ราบรื่น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความแรงเต็มสมรรถนะ ระบบ EGR ใหม่ ช่วยลดการเกิดก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ รักษาสมรรถนะของเครื่องยนต์ และลดมลพิษไอเสียเหนือกว่ามาตรฐานยูโร 4 ปฏิวัติมิติใหม่แห่งการควบคุม ครั้งแรกของโลกในรถกระบะ ด้วยระบบเกียร์ธรรมดาอัจฉริยะ IMT แบบ 6 สปีด ออกตัวง่าย เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น นุ่มนวล พร้อมออกแบบให้มีอัตราทดเกียร์ที่กว้างขึ้น เพื่อให้รอบเครื่องยนต์ต่ำลง จึงส่งต่อกำลังได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เครื่องยนต์ทนทาน และประหยัดน้ำมันได้อย่างเหนือชั้น และระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รองรับการขับขี่ในทุกสถานการณ์ พร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ทั้งแบบประหยัดและแบบสมรรถนะสูง เพิ่มสมรรถนะเพื่อการขับขี่ในเมืองได้อย่างเหนือชั้น และประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม ที่สุดของการขับขี่ในสไตล์ออฟโรดด้วยระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบ Active เมื่อล้อใดล้อหนึ่งเริ่มสูญเสียแรงขับเคลื่อน ระบบจะลดแรงขับที่ส่งไปยังล้อนั้นเพื่อป้องกันล้อหมุนฟรี และเพิ่มแรงขับไปยังล้อที่เหลือทำให้รถเคลื่อนที่ต่อไปได้แม้ติดหล่มหรือจมโคลน ยิ่งกว่านั้น ระบบล็อกเฟืองท้าย ซึ่งควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า มั่นใจได้ว่าสามารถตะลุยผ่านเส้นทางวิบากได้อย่างง่ายดาย สวิตช์ปรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้า ช่วยให้ปรับระบบเข้าสู่โหมดการขับเคลื่อน 4 ล้อได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ปฏิวัติความเหนือชั้นทุกการทรงตัว ระบบควบคุมช่วงล่างแบบพลวัต DCS ที่ออกแบบใหม่ทุกชิ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกับรถ SUV ระดับหรู ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง พัฒนาใหม่ เพิ่มขนาดให้ใหญ่และแกร่งยิ่งขึ้น ให้ความนุ่มนวลพร้อมการควบคุมสุดเหนือชั้น ระบบกันสะเทือนหลังแหนบซ้อนแบบ Soft Suspension ออกแบบให้กว้างและยาวขึ้น ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือน เพิ่มเสถียรภาพการทรงตัวให้นิ่งทั้งทางตรงและทางโค้ง พร้อมโช้คอัพออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ติดตั้งแบบทะแยงมุม เพิ่มสมรรถนะการเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อต้องวิ่งบนเส้นทางออฟโรด Firm Platform แชสซีใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นอีกขั้น ปั๊มขึ้นรูปจากเหล็กกล้าเพิ่มขนาดให้ใหญ่และกว้างขึ้นในทุกมิติ แข็งแกร่ง ทนทาน ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากการชน ทรงตัวมั่นคงเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง พร้อมทั้งลดแรงสั่นสะเทือนเพิ่มความนุ่มนวล ล้ำหน้าอีกขั้นกับระบบควบคุมเสถียรภาพของห้องโดยสาร ช่วยลดการกระพือของห้องโดยสารอันเนื่องมาจากสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่ราบเรียบและนุ่มนวลยิ่งขึ้น ด้วยระบบช่วงล่างและแชสซีใหม่ ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์และถนนได้อย่างเหนือชั้น เพิ่มความนุ่มนวลมั่นใจได้ในความปลอดภัยตลอดการเดินทาง ปฏิวัติความหรูหราสู่ความรู้สึกที่เหนือกว่า รูปลักษณ์ภายนอกที่สง่างามและโดดเด่น ภายในห้องโดยสารที่ตกแต่งอย่างประณีตและหรูหรา เพียบพร้อมด้วยฟังก์ชันเพื่อความสะดวกสบายอย่างที่สุด ทั้งหมดนี้เพื่อมอบสัมผัสที่ผ่อนคลาย และประสบการณ์การขับขี่ที่รื่นรมอย่างไม่เคยมีมาก่อนในรถกระบะ ปฏิวัติระบบความปลอดภัยมั่นใจทุกสถานการณ์ อีกขั้นของระบบความปลอดภัยมาตรฐานโลก เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งระบบป้องกันอุบัติเหตุ และระบบปกป้องเมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ช่วยป้องกันการเกิดอาการล้อหมุนฟรีเมื่อวิ่งบนพื้นถนนที่ลื่น ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ขณะเข้าโค้งบนถนนที่เปียกลื่น ระบบจะควบคุมกำลังเครื่องยนต์ และส่งแรงเบรกไปยังล้อแต่ละล้อแบบอัตโนมัติ เพื่อป้องกันภาวะมุดโค้ง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC จะทำงานอัตโนมัติเมื่ออยู่ในโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อ เมื่อต้องออกตัวบนทางลื่นและลาดชัน ระบบจะเพิ่มแรงดันเบรกไปยังล้อทั้ง 4 อัตโนมัติ เพื่อป้องกันลื่นไถลลงเนิน ในจังหวะที่ผู้ขับขี่ถอนเท้าจากแป้นเบรกไปเหยียบคันเร่ง ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน DAC เมื่อต้องขับเคลื่อนลงเนินชัน ระบบจะควบคุมแรงดันเบรกที่ล้ออัตโนมัติ โดยผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องแตะเบรก ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC เมื่อวิ่งบนพื้นถนนขรุขระ หรือใช้งานลากจูง และต้องเผชิญลมพัดขวางรุนแรง เซ็นเซอร์จะปรับแรงดันเบรก และกำลังของเครื่องยนต์ให้เหมาะสม ป้องกันรถส่ายหรือสูญเสียการทรงตัว กล้องมองหลัง ระบบจะแสดงภาพบริเวณด้านหลังของรถผ่านจอ LCD เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง ช่วยให้ถอยจอดได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น ถุงลมเสริมความปลอดภัย SRS 7 ตำแหน่ง เพิ่มระดับการปกป้องทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ลดโอกาสบาดเจ็บจากแรงกระแทกจากการชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซับและกระจายแรงกระแทกจากการชนได้อย่างดีเยี่ยม HIlux Revo มอบประสบการณ์รูปแบบใหม่ของการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกจำกัดด้วยอุปสรรคใดๆ HIlux Revo Double Cab ขับเคลื่อนทุกการใช้ชีวิตให้เหนือธรรมดา กับความสมบูรณ์แบบในสไตล์รถอเนกประสงค์เพียบพร้อมด้วยฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเหนือระดับ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด HIlux Revo Smart Cab สตาร์ทชีวิตให้เหนือชั้น กับฟังก์ชันที่สะท้อนวิสัยทัศน์ พร้อมความงามที่ลงตัวทุกองศาตั้งแต่หน้าจรดท้าย กับที่สุดยนตรกรรมที่ให้คุณออกแบบทุกการใช้ชีวิตได้เหนือใคร HIlux Revo รุ่นมาตรฐาน ที่สุดแห่งยานยนต์กระบะเพื่อการบรรทุก ด้วยความแกร่งที่ไม่ธรรมดา พร้อมเอาชนะทุกอุปสรรค ให้ทุกการใช้ชีวิตไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ HIlux Revo ขีดสุดแห่งกระบะที่ผ่านการออกแบบและทดสอบอย่างหนักหน่วง ในทุกสภาพถนนทั่วโลกกว่าล้านกิโลเมตร เพื่อสมรรถนะและคุณภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดทั้งในวันนี้และอนาคต HIlux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต
ครั้งแรกในโลกกับยนตรกรรมและขุมพลังที่จะปฏิวัติทุกความเชื่อ ใหม่ HIlux Revo ด้วยที่สุดเทคโนโลยีและประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่เคยมีมาก่อน HIlux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต พิสูจน์ก่อนใครวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
ทุ่มเทกับงาน ก็ต้องให้รางวัลกับชีวิต เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ แล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.
ครั้งแรกในโลกกับยนตรกรรมและขุมพลังที่จะปฏิวัติทุกความเชื่อ ใหม่ HIlux Revo ด้วยที่สุดเทคโนโลยีและประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่เคยมีมาก่อน HIlux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต พิสูจน์ก่อนใครวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ Corolla Altis S Sport Nürburgring Edition ใหม่ แล้วจะรู้สึกอย่างที่โลกรู้จัก ความเร้าใจ So excited. ครั้งแรกในโลกกับยนตรกรรมและขุมพลังที่จะปฏิวัติทุกความเชื่อ ใหม่ HIlux Revo ด้วยที่สุดเทคโนโลยีและประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่เคยมีมาก่อน HIlux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต พิสูจน์ก่อนใครวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
This is how we do, yeah. Chillin' laid back, straight stuntin', yeah, we do it like that. This is how we do, do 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 do. This is how we do. This is how we do, yeah. Chillin' laid back, straight stuntin', yeah, we do it like that. This is how we do, do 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 do. This is how we do, yeah. Chillin' laid back, straight stuntin', yeah, we do it like that.
Everything is right. Yaris, that's right.
ครั้งแรกในโลกกับยนตรกรรมและขุมพลังที่จะปฏิวัติทุกความเชื่อ ใหม่ HIlux Revo ด้วยที่สุดเทคโนโลยีและประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่เคยมีมาก่อน HIlux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต พิสูจน์ก่อนใครวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
New Vios TRD Sportivo
ครั้งแรกในโลกกับยนตรกรรมและขุมพลังที่จะปฏิวัติทุกความเชื่อ ใหม่ HIlux Revo ด้วยที่สุดเทคโนโลยีและประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่เคยมีมาก่อน HIlux Revo ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต พิสูจน์ก่อนใครวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
The light is as loud as many ambulances as it takes to save a seven-year-old. Whoa, whoa, whoa. No, she floats through the room on a big balloon. Some say she's such a fake that her love is made of no. No, no, no.
Vios, all-time friend.